คนไทยตัวเล็กๆหรือบริษัท นะฮะกฤษณาอินเตอร์เป็นมดเล็กๆทำไมถึงทำได้ระดับนี้เพราะว่าเรามี innovation ซึ่ง innovation ตัวนี้นะฮะเราจดไว้ทรัพย์สินทางปัญญาในสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งในโลกนี้ไม่มีใครทำนะครับมีกับผมคนเดียว แล้วก็เป็นบริษัทเล็กๆนะครับที่เราทำอยู่ ซึ่งเป็นบริษัทคนไทยฉะนั้นแล้วนะในวันนี้นะครับ ต้องเรียน นะกับ นะ ร.9นะครับประเทศ ที่มีวันนี้ได้ซึ่งสนับสนุน นะครับ ให้ความเอ็นดูผมสงสารผม แล้วก็ท่านก็กล่าวว่าให้ผมเนี่ยอย่าขายสิทธิบัตรให้ต่างชาตินะขอให้หยุดเถอะ จริงๆแล้วผมเป็นนักขายนะ เรียนตรงๆเลยผมขายไปหลายใบแล้วแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อ ถ้าท่านได้ยินแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหจริงเหรอ บอกท่านไปเช็คได้ cosmetic ยี่ห้อดังที่สุดในโลก นะครับขายมาแล้ว นะครับฉะนั้นในวันนี้ที่ผมจะมาคุยให้ฟังกับสมาชิก ของกฤษณาอินเตอร์เนี่ยท่านคือผู้โชคดีที่สุดในโลก ที่มาวันนี้ นะครับ เพราะท่านอย่าลืมนะว่าผมคิดชั่วโมงละ 50,000 ต่อชั่วโมงนะที่คุยกับแขกต่างประเทศเนี่ย ชั่วโมงละ 50,000 แล้ววันนี้ผมมาให้กฤษณาอินเตอร์เนี่ยอย่างน้อย3ชั่วโมง นะครับยังไม่บวกค่าใช้จ่าย นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีวันนี้นะครับผมจำได้ว่าผมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่4ครั้งที่1เนี่ย เราเปิดกันเล็กๆ50คน ครั้งที่2ก็ประมาณไม่ถึง100ครั้งที่3ก็100กว่า แต่ครั้งนี้จะเท่าไหร่ผมไม่สนใจ และผมเป็นบริษัทผมบอกว่าทางคุณวิรัตว่า สมาชิกที่จะมาอยู่นี้ได้ต้องมีบุญวาสนาจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีบุญวาสนาเนี่ยคุณไม่ได้มาเห็นรับรองว่าหน้าผมก็ไม่ได้เจอแต่ ในไอทีอย่างนี้ต่างๆเพราะว่าผมเองเก็บตัว เนื่องจากว่าผมมี ความเป็นมาที่มันซับซ้อนมากเรื่องกฤษณาเนี่ยเป็นความโลภนะลี้ลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน เป็นทองคำดำ นะครับฉะนั้นแล้วมูลค่าเนี่ยไม่ต้องพูดเลยไม้ทุกชนิดในโลกนี้ นะครับสู้กฤษณาไม่ได้ กฤษณาเนี่ยเป็นบ่อน้ำมันกลางอากาศ และในไทม์ไลน์ผมหรือใน Facebook ผมเนี่ยเข้าไปจะเห็นดีๆว่าทำไมมีคลิปหลอกลวงต้มตุ๋นกันเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมไม่ชอบ นะครับฉะนั้นเนี่ย พี่น้องหรือพี่ๆน้องๆหมดที่มานั่งอยู่ในวันนี้ ผมถึงบอกกับทาง คุณวิรัตไปว่าต้องเอาตัวจริงเสียงจริงนะ เพราะว่าการที่ผมใส่กำไลข้อมือ ปลุกเสกเนี่ยอย่าลืมนะว่า ผมเคยดูแลหลวงปู่ล่าตาทิพย์ ผมเคยดูแลปู่แหวน ดังนั้นสิ่งที่ผมสร้างไว้บุญคุณต่างๆที่ผมทำไว้ กับประชาชนกับผ่านป่าแล้วผมเองเนี่ยกินเจมาตั้งแต่อายุ8 ขวบ ท่านคิดดูกันกินเจนะ ตั้งแต่8 ขวบปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่ เข้าป่าเนี่ยนะ ส่วนมากก็จะล่าสัตว์กันพวกพรานป่าพวกป่าไม้หรือเท่าที่ตำรวจต่างๆเนี่ยจะฆ่าสัตว์แต่ผมไม่ นะโทษนะผมจะไม่ทำลายสัตว์ตัดชีวิตนะครับเราจะช่วย ด้วยของบุญวาสนาต่างๆนะครับจากนั้นวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาพูดเนี่ย นะครับเป็นครั้งที่4นะครับที่เราจะสร้าง คุณดูไปแล้วกันว่ากฤษณาอินเตอร์นี้จะโตไหม นะฮะทำไม 3M ทำได้ ทำไมชิโจโร่ทำได้ ทำไมฮิโนกิชัยประการทำได้ ท่านเคยได้ยินฮิโนกิชัยประการไหม เบื้องหลังอยู่ผมเนี่ยนะช่วยเขา ทั้งหมดเลยนวัตกรรมทั้งหมดตั้งแต่ผ้าปูที่นอนวันนี้ผมเอามาโชว์ด้วยนะ เอาผ้าปูที่นอนอะไรมาด้วย ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเจอสมาชิกและได้พูดคุยกัน นะครับแล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีมากเอางี้ดีกว่าผมพูดตรงๆเลยว่า คนที่มาเนี่ยจะได้ความรู้เรื่องกฤษณาอย่างมากเลยเพราะว่าท่านต้องไปสื่อต่อพี่น้องว่าตัวจริงตัวปลอมใช่ไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการ มันอะไรกันมากเลยนะในโลกของความเป็นจริงของเรา นะครับ การที่จะมาวันนี้ได้เนี่ยมันมีตำนาน ผมก็จะมีอยู่ใน VTR เลยเยอะแยะหมดเลยอย่างวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้มาเนี่ยนะให้เห็นว่านี่คือตัวจริงเสียงจริง นะครับนะฮะตัวจริงเพราะว่าเสื้อนี้ก็ยังปลอมมาได้ใช่ไหมหน้าตายังศัลยกรรมได้ นะครับดังนั้นวันนี้เราได้เจอกันทั้งคนเก่าและคนใหม่ นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีๆนะอย่างมากๆเลยผมเตรียมมาผมเขียนเรื่องย่อๆมานะฮะ เยอะๆเนี่ยขนาด นิดๆเนี่ยนะ มันเยอะมากเลยนะก่อนโควิดเนี่ยท่านเชื่อไหม